วันนี้มาเยี่ยมโยมอีกบ้านหนึ่ง นี่โยมใครอยู่ไหม อยู่นะ อยู่ อ๋อ นอนติดเตียงอยู่เหรอ อ๋อ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
คนค่ะ
อ๋อ โอ้โห บ้านนี้ต้องเคารพหน่อย ไม่เคารพนี่ชนเลย ใครบังอาจไม่เคารพเจ้าของบ้านไม่ได้เลยบ้าน
จ้ะ
มีไฟไหมมืดเหรอ
อ๋อมีค่ะแต่
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไร
เดี๋ยวเปิดไฟ
เดี๋ยวให้
ไฟ
เดี๋ยวให้ลูกศิษย์เปิดให้อ้าวปึ๊บ อีกอันหนึ่ง หลอดหนึ่ง
ที่หลอดนี่แหละ
อีกหลอดอ๋อ ป่วยนานแล้วยัง
เออ อ๋อป่วยนานแล้วค่ะ
นานแล้วเนอะ
3-4 ปีอะ
โหนี่ใช้พัดลมสองตัวเลย
จ้ะ
เหรอ
จ้ะ
ตัวเดียวเอาไม่อยู่เหรอ
เอา เอาอยู่
ร้อนเหรอ
ร้อนมาก
อ๋อร้อนมาก
แล้วร้อนแล้วก็ยุงก็เยอะ
ยอยุงเยอะ ร้อนยุงเยอะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
74ค่ะ
74
ค่ะ
ก็ดูเหมือนคนก็ชอบทำบุญนี่ดูแล้ว
ตอนนั้นป้ามาอยู่ที่เขาก็ตอนนั้นยังไม่ป่วยไปทุกวันเลยจ้ะ
ไปทุกวันเลย
จ้ะ พาเขาก็หมอนัดแล้วนัดอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดนี่เสียงเข้าตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็หมอก็นัดผ่าเขาแล้วก็พอดี วูบ เป็นโรคหัวใจวูบลงข้างถนน
อ๋อ
ลงข้างถนนตรงหน้าปั๊มตาดาวอ่ะลงไปเลยข้างถนนอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็เลยเส้นที่มัน เลือดที่เขาฉีดที่มันไปเลี้ยงสมองอ่ะ มันขาดไปเส้นหนึ่ง เลยเขาฉีดเลือดไป เลี้ยงไอ้นี่
ไปบอกให้โยม
ก็เลย พอรักษาเขารักษาไอ้นี่เสร็จพอจะผ่าขาไปเอ็กซเรย์ เป็นไอ้นี่อีก
โน้ นิ้วอีก
รูมาตอย
โอ้ทำไมเยอะจังอะ
เนี่ยเข้ามาทีเดียว3โรคเลยค่ะหลวงพ่อจ้ะ
เหรอ แม่ก็เก้าอี้ เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้เอาตู้สูงมาเก้าอี้ตู้
เก้าอี้
มันจะต่ำไปครับ
เก้าอี้ตัวนั้นมาสิ ตัวนั้นมา เอามา ขอโอกาสนั่งก่อน
เป็นรูมาตอยเป็นมากเลยเนี่ยเป็นนิ้วเสีย
ปวดไหม
ปวด
ปวดนะ
ปวดหมดเลยเนี่ยตามข้อ้เนี่ย
โอ
ปวดหมดเลย
ปวดหมดเลย
นิ้วเสีย สงสัยจะอยู่ไม่นานนะหลวงพ่อ
ฮะ
สงสัยจะอยู่ไม่นานนะ
กลัวไหมกลัวตายไหม
ไม่กลัวเลย อยากไป
มันต้องอย่างนี้สิ
อยากไปจริงๆเลย
แต่ว่า ยังมีโอกาสสร้างบุญอยู่ ก็คือให้หัด กำหนดจิตก่อน วันที่เราจากไป ไม่เป็นไรแต่ให้มีแสงสว่างนำทางไปก็คือให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า ระลึกถึงยังไง ก็คือให้ หัดกำหนดทำสมาธิจิตก็คือองค์บริกรรมแล้วว่าพุท โธ
จ้ะ
หัดกำหนดอยู่ข้างในพุท โธ กำหนดพุทโธไปเรื่อยๆเนี่ยต่อไปนี่โยมนอนเนี่ยโยมก็หัดพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆแล้วใจโยมจะเริ่มสงบลงนิ่งลงพอจิตนิ่งสงบลงบวกกับได้ฟังธรรมด้วยเดี๋ยวจะมีวิทยุธรรมะให้เลย ฟังธรรมไปใจโยมจะเริ่มรู้สึกว่ามีความสุขโอ้ เราเกิดมาชาตินี้เนาะ เราได้ใช้กรรมแล้วเรารู้ธรรมะแล้วชีวิตเรานี่ถือว่าประเสริฐแล้วใจโยมก็จะสว่างสบาย
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่รู้ธรรมะเราจะโทษตัวเอง ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ฉันเมื่อไหร่จะตายฉันเมื่อไหร่จะตายมันกลายเป็นทำให้เราเศร้าหมอง
ค่ะ
พอเศร้าหมองแล้วเวลาจิตเราไปทีนี้ไปไม่ดีละ พอโยมก็มีทุนเก่าอยู่แล้วนี่พอเมื่อกี้อาตมามองโยมอยู่ ว่าคนนี้เป็นคนทำบุญนะใจบุญ
ก็ตอนนั้นที่พระมาอยู่บนเขาอะไปทุกวันเลยตอนนั้นยังขี่รถได้
อืม
ยังทำงานปกติขาแข้งเข่าไม่เสื่อมสองข้างนี่เสื่อมสองข้างยังไม่ได้ผ่านะเนี่ย
อืม อืม
สองข้างเลย
เอ๊ะเสียงออกใต้ๆนะเนี่ย
ค่ะสองข้างเลยแล้วก็หมอก็นัดแล้วนัดอีกพอนัดก็ไปเจอโรคนั้น
อืม อืม
อ้าวก็นะพอนัดอีกก็ไปเจออีกโรคนี้ก็หมอก็ไม่กล้าผ่า
อืม
หมอที่ผ่าเขาเนี่ยเขาบอกเขาเสียวเพราะว่าโรคมัน
แล้วโยมอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับลูกสาวลูกสาวก็ไม่ปกติ
ปกติด้วยเป็นไรนะ
สมาธิสั้นเนาะแตงเนาะ
สมาธิสั้นนะ
เอ๊ะ
สมาธิสั้น
อยาก ไม่อยากอยู่เลยหลวงพ่อไม่
แต่ไม่เป็นไรแล้วไง หลวงพ่อมาแล้วก็ให้ หัดกำหนดไปสักพักก่อนแล้วฟังธรรมพอใจเรามีความสุขใจเราวางได้แล้วนะโยมต่อไปก็เหลือแต่ว่ากรรมใช้มันไป แต่จิตเราก็ต้องภาวนาไป
อยู่ลูกเราทำกินไม่ได้แล้วก็บ้านก็ต้องเช่าเขาต้องซื้ออะไรเงี้ยแล้วลูกก็ไม่ปกติแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไม คิด
นี่กลิ่นอะไร ที่
ยากันยุง
แทนยุงโอ้โหตมาเริ่มแพ้กันเอา
ไม่จุดไม่ได้ไม่จุดแล้วไม่
ยุงเยอะเอาปิดเอาเดี๋ยวดับสักแค่แป๊บนึงเดี๋ยวจะมาให้จุดใหม่นะมาแพ้แล้วเดี๋ยวจะไป
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวยังไงไม่เป็นไรแต่มาจะช่วยโยมสองอย่างวันนี้อย่างแรก ช่วยให้โยมมีเงินทองใช้ อย่างที่สอง นำพาจิตโยมให้ออกจากห้วงแห่งความระทมที่เราทุกข์อยู่โดยสภาพของสังขารและความเจ็บป่วยไข้ นะ ฉะนั้น ร่างกายตอนนี้ มันก็อย่างที่เรารู้ว่ามันสภาพที่มัน แย่ เดินก็ไม่ไหว ทำอะไรก็ไม่ได้
ยืนก็ไม่ได้หลวงพ่อ
อันนี้ทราบอยู่ แต่ว่าเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับมันไปก่อน เราก็เริ่มบำเพ็ญแต่ชาตินี้ใหม่ เพื่อให้เราจะได้ กุศลติดตามเราไปสมมุติว่าถ้าโยมตายตอนนี้สมมุตินะ โยมก็ไปทุกข์อีกเพราะไม่มีต้นทุนที่ดี
ไม่มีเลย
เห็นไหมฉะนั้นต้นทุนตอนนี้ที่ดีสุดคือ ต้องหัดภาวนากำหนด พุทโธบริกรรมไปเพราะคำว่าพุทโธนี่คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็คือพระพุทธเจ้าเราเป็นผู้ตรัสรู้ย่อมา และเมื่อโยมระลึกถึงพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอานิสงส์โยมก็ได้เยอะ และเราทำไปบ่อยๆบ่อยๆเข้าไปเข้าจิตมันก็เริ่ม มีสมาธิขึ้นมีความหวังขึ้นมีกุศลขึ้นและโยมก็จะสว่างไปทีนี้ตายก็ตายช่างมันละ แต่ตอนนี้อย่า ต่อบุญก่อนนะเดี๋ยวมีเทปธรรมะเอาเทปมาอยู่ไหน เดี๋ยวจะได้ฟัง เคยสวดมนต์ธรรมะไหม หรือว่ามีแต่ฟังเทศน์
เคยไปที่ไปเขาที่พระมา
นี่นะวิทยุอันนี้เสียบไฟได้แล้วก็มีถ่านแห้งชาร์จเลยเสียบไปชาร์จไปในตัวนะนี่คือถ่าน แล้วก็ฟังได้ถึง387ชั่วโมงธรรมะมีสวดมนต์เช้าหนึ่งสวดมนต์เย็นหนึ่งเท่ากับแท็กหนึ่งแท็กสอง นอกนี้300กว่าชั่วโมงเทศหมดเลยเดี๋ยวฟังดูนะ ไม่ต้องเสียใจละเดี๋ยวพระมาละ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
คุณไหม สวากขาโต เยนะภะคะวะ
ตาธัมโม
นี่เสียงหลวงพ่อนำสวดเองเลย
สุ ปฏิ
ปันโน ยาสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ทีนี้ถ้าเราจะฟัง
ธั มมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
ธรรมะ ต้องเริ่มจาก เลข 3
อิ เม
อ้าว เปิด เมื่อกี้
สการเรหิยะธาระ
นี่แหละทีนี้เริ่มเปิดแล้ว เทศแล้วตั้งแต่แขก3ถึง387ชั่วโมงเดี๋ยวโยมจะมีความสุขแล้วต่อไปนี้
ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
ไม่อยากตายหรอกเชื่อเถอะถ้าฟังใจสงบไปแล้ว ต่อไปโยมต้องแผ่บุญก่อนเนี่ย
ถ้าเป็น
พอโยมได้บุญตรงนี้เสร็จนะฟังไปจิตเป็นสมาธิพุทโธ พุทโธฟังไปใจสงบไปพอฟังจบกันปั๊บทุกครั้งเลยด้วยบุญนี้ขออุทิศให้ใครแผ่ให้พ่อ ให้แม่ ให้กับตัวเราเองหรือผู้ล่วงลับไปโยมก็ระลึกไปโยมได้สร้างบุญสร้างบารมีด้วย อย่าเพิ่งตายโอกาสนี้ดีที่สุดแล้วจะอยู่สักอีกปี2ปี3ปี5ปีช่างมัน ถ้ากับเป็นการเริ่มสร้างบารมีแต่ต้องฟังธรรมนะ ฟัง
ต้องถามว่าสำรวม ด้วยอะไร
เสียงใครรู้ไหม
อย่างหลวงพ่อ
เดินย่องย่องนี่สำรวมไหม เดินช้าช้าสำรวมไหมพูดช้าช้าสำรวมไหมคิดช้าช้าสำรวมไหม
ฟังสบายเลย เนี่ยภาวนา เนี่ย
ยังตอบไม่ได้
เพราะอะไรตอบไม่ได้ตอบหน่อยสิ
แต่การปฏิบัติเนี่ย คำว่าสำรวมกายนะ เราสำรวมอยู่ในศีล
นี่ถูกไหม
จ้ะ
ให้ศีล
เนี่ยฟังไปเลยตลอดนี่นะปิดแค่นี้เองปิดนี่ก็เปิดแค่นี้
เราต้อง รัก
จ้ะ
แล้วเวลาพอฟังไปฟังมาเอ๊ะอยากฟังสวดมนต์ก็มากดเลข1ถ้าสงสัยเดี๋ยวก็ถาม ใครที่มีความรู้หน่อยก็ได้นะเดี๋ยวเขาจะบอกแต่ฟังได้ถึง387ชั่วโมง
จ้ะ
เนี่ย สบายแล้ว เอาเดี๋ยวจะมอบให้ เดี๋ยวให้เงินไว้สัก สู้ต่อให้ไป 30,000 เก็บไว้เลยแล้วไว้ใช้เอาเงินให้โยม 30,000 เอาข้าวสารมาสัก6ลูก
เนี่ยแตงรู้ชีวิตตรง
ไม่เป็นไรจะมา สัมผัสของอาตมาเองมาแต่ละคน คนที่พอมีบุญมีทานบารมีก็ต้องช่วยกันเอาข้าววางไว้ แล้ว อาหารทานได้ปกติไหม
ทานไม่ได้
โอ้ต้องระวังมาเลยเนาะ
ข้าวน้อย
ข้าวน้อย
จ้ะ
ก็ดีแล้วข้าวอย่ากินเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยว กินข้าวได้น้อย แล้วทุเรียนกินได้ไหม
ทุเรียนกินได้แต่ไม่มีทุเรียนกิน
อ๋อไม่มีทุเรียนกินเอาทุเรียนมา2 ลูกจัดมา จัดมา เอามา2 ลูกเลยเอาลูกใหญ่ๆ ถ้าลูกขนาดกลางมา3 ลูกเอามา <laughs> กินได้แต่ยังไม่มีเดี๋ยวจะจัดให้
หลวงพ่ออยู่ไหนฮะ
อยู่จังหวัดสระบุรี
อ๋อ
อำเภอหนองแค ออกธรรมสัญจรโปรดญาติโยมไป เห็นใครได้รับ ประโยชน์แล้วก็มีความสุขเมื่อก่อนก็เข้าใจว่าสุขคือการขอสุขที่เราได้แต่วันนี้เปลี่ยนแล้วสุขคือการให้ เห็นคนอื่นเขามีความสุขเราก็ ปลื้มไปด้วย เจ็บเนาะโอ้เจ็บ
เจ็บมันตัวมันแข็งไปหมด
ไม่เป็นไรฟังธรรม
เนี่ยเข่ามันงอไม่ได้เลยค่ะหลวงพ่อ เข่าโต
เดี๋ยวต่อไปพอโยมฟังปั๊บโยมจะรู้เลยว่าเอากายนี้ไม่ใช่ของเราแล้ว
งอไม่ได้
เราอาศัยเขาอยู่เป็นธาตุสี่อาศัยเขาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จากเขาไปแล้วเอาละ ใช้เขาไปก่อนได้เท่าไหร่เท่านั้นยังอาศัยก็อยู่เพื่อให้เราได้บำเพ็ญปฏิบัติธรรม ให้นึกถึงจุดดีถ้าโยมมองจุดลบในชีวิตมีแต่แห้งกับเหี่ยวแต่ถ้ามองจุดดีก็ เอาบางคนหูไม่ได้ยินเอา โยมดีกว่าเขานะ
นี่หูดี
บางคนตามองไม่เห็น เขาทุกข์กว่าเรานะ บางคนเนี่ย ขยับตัวไม่ได้ นี่โยมยังลุกขึ้นนั่งได้ถ้าเทียบอย่างนี้โยมยังดีกว่าเขานะ
นั่งนั่งนั่ง ได้อย่างเดียว
ก็ไม่เป็นไร
แต่นั่งนานก็ไม่ได้เพราะ
ไม่เป็นไร
มันโรคไอ้หัวใจมันจะนั่งนานมันจะเวียนหัว
ไม่เป็นไร สารพัดโรคแล้วของโยมตอนนี้ นะ
จ้ะ
ต่อไป
ก็ต้องฉีดเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง
โรคช่างมันเถอะ <laughs> มีต่อไปโยมก็บอกโรคช่างมันเถอะอ้าว
ค่ะ
นี่เสียบไฟได้ทั้งวันเลยนะ
ค่ะ
ชาร์จได้เลยสบาย เอาปัจจัยให้ 30,000 อารับไปนี่นะเก็บไว้
คุณยายคะกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
ไว้ใช้ 30,000นี่มีหนังสือสวดมนต์
คุณค่ะ หลวงพ่อ ขอบคุณ
ถ้าคิดถึงหลวงพ่อก็มองหนังสือหลวงพ่อ นะ อันนี้ก็เวลาจะฟังเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเลยเดี๋ยวไปนะ ทีนี้ให้โยมรู้นะว่า อย่ามองโลกในแง่ลบหมด
ค่ะ
เรายังมีสิ่งที่ดีอยู่ตาเรายังมองเห็นหูเรายังได้ยินเสียงเรายังพูดได้
นี่ สั่งเสียลูกไว้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
สั่งเสียไว้แล้วว่าถ้าแม่อยู่ก็บ้านนี้อยู่ไม่ได้นะย้ายไปเช่ามาหาบ้านถูกๆอยู่นี่เดือน1,300
ไม่เป็นไรตอนนี้
แล้วสั่งเขาไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็ร้องไห้
อยู่ไปก่อน อ้าว จะมาไปแล้วนะ กินยากันยุงเยอะเอาเปิดพัดลมให้โยม
จ้ะจ้ะจ้ะ
จะมาจะเมาแล้วโยม
ขอบคุณค่ะ มันไปเปิดไม่ได้อยู่
ต่อไปพุทโธนะไม่เป็นไรพุทโธ
จ้ะ ยัง
เอามุ้งแต่มามีมุ้งใหญ่ให้มุ้ง6 ฟุต แล้วก็ลูกนอนนี้ด้วยเหรอ เอาละสาธุ
น้องสาว
เอาน้องสาวเอาสาธุสาธุ